สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสกูสกลมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องผัดสลา สาวลาวคือเก่ามื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า บ่ไปทางใดพ่อแม่พี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงหน่อไม้เฮือนน้องนีน่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิแกงหน่อไม้ก็สิมาหาดังฟืนดังไฟ ก่อนสิพาชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่อันนี้ก็น้องนีน่า
สบายดี
น้องนีน่า มีคนถามเจ้าอะ คือบ่ได้ลงคลิปช่วงนี้
เพราะว่าช่องข่อยถูกแบนแล้วทุกคน
แต่แบบเพิ่นก็ถ้าพังเบิ่งเนาะ พังเบิ่ง
ว่าช่องข่อยสิกู้มาได้หรือบ่พี่น้อง
เออ ถ้ากู้บ่ได้ก็สิได้เฮ็ดช่องใหม่เลยเนาะ
แม่น ถ้าชมอีกประมาณ 2 อาทิตย์เขาว่า
แม่น ตอนนี้ก็สิมาก่อไฟเนาะ ตอนนี้เฮาก็ดังไฟเนาะพี่น้อง ดังไฟแล้วเลยเด้อ มาย่องยานางพ่อแม่พี่น้อง น้องนีน่าก็บ่ได้ลงคลิปช่วงนี้กับพ่อแม่พี่น้อง เขาก็ถามหาว่าน้องนีน่าไปไสอยู่ นีน่าก็อ่อน
ๆ อย่าพาลืมไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ถาวรนะคะก็ได้เฮ็ดช่องใหม่เลยเนาะ
คันซั่นข่อยก็สิได้ตั้งช่องใหม่เลย
เพื่อสิเริ่มหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่ได้กินเงินเดือนซ้ำ
สู้สู้ ป้าเขียวอะไร
นะมันเขียวก็มันอ่อนเด้
คนที่ดูอันนี้
จะน่ามาคำน้อยอ่อนค่ะ กับจะน่ามานากอยอ่อน จะนางผมดิ
ยังคือหามันแข็ง
อันนี้คือสิเขาที่ดุ
ที่ดุแล้วก็ปรุงมาเลย
อ่อน
อ๋อ จากสิบิ๊ก 3 บาทเขียวกุ้มโลด
บางคนเนาะเอาลงสิซ้ำนี่แหละเนาะนะ คันยานางก่อนต้น
ชอบซีสติ๊กของจืดจืด
นี่เองนี่คันอันนั้นนะ
อีเกตมานะ
เขียวเขียวพี่น้อง เขียวคักอหลีโล คัน 2-3 บาทก็เขียวคัก
อ๋อ
เก็ตทางห้องน้ำ ข้อยสิไปเข้าห้องน้ำ
เก็ต ตัวมาหนึ่งเท่าอะ
จักหน่อยสิขึ้นมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนพี่น้อง แกงหน่อไม้ กินบ่ สองมาสองเนี่ย
หือ
กิน
มันเข้ามาซ้ำ คือว่าจัง
มันว่าเขาล้างถ้วย
นี่ทำมาอื่นพุ่นละ
เขาสิได้ข่าวค่ะ เขาจะออกมาเลย
ว่ามันแม่นคักเลยเนาะ
บ่ถือ ดีแต่หาหน่อไม้เนาะ เก็ดเลยอีแม่ นอนเลยพี่น้อง
มาแกงหน่อไม้หลายๆ คนมื้อนี้กะ
อย่าพาลืมข่อยเด้อทุกคน ข่อยสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่พี่น้อง
ใส่ละถ้วย
ใส่ครบเลยนี่นะ
เคี่ยวคักอีหลีไหม เอ็งพี่หยองยานาง
หลายอันนี้
เดี๋ยวนะ
จะหน่อยใช่ไหมคะ อยากกินน้ำเย็น
นี่ ข้อยต้มไว้หน่อไม้ ข้อยไปนอนเซย เมื่อมาเกือบมันโดนพื้นตกใส่
เว้นอีกเลยเนาะ ไผ
อากาศมันจะเป็นอะไรที่ฮ้อนกับฮ้อน ที่หนาวกับบ่หนาวเนาะ แบบ
อบอุ่นอบอ้าว
เอา เอา
แล้วมันเป็นแบบกินน้ำบ่แล้ว
เออ เขาปากแห้งตลอดเวลา อยากกินแต่น้ำเย็น
เอาเด้อ ปิดให้หน่อยเอาเด้อ
ขอโทษ
แซ่บแซ่บ
ว่าจะเก็บ ข่อยคิดว่ามี คือเจ้าหรือเปล่า ข่อยไม่ได้เก็บมาเลย
ลืมเอามาทะเบียนเพื่อนก็มี
มากินแกงหน่อไม้นำผู้สาวเด้อทุกคน
เน็ตเอาไปด้วยเน็ตนี่จิหน่อย ยานาเขาคันแล้ว แล้วมันสิควัน
เงาโตโซ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยค่ะ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
ก็สิบ่มีแนวเฮ็ด
ก็เฮ็ดหยัง
บ่ต้องซิมหน่อไม้สดก่อน
เฮ็ดนานางผิดนี่จ้ะ
หน่อไม้สดก็ได้
แกงสดก็ได้
เอามะขามเกลือใส่น้ำบ่ บ่ บ่ กัดเอามันจะแซ่บ
กัดเอาค่ะคุณ
มันบ่มี มันบ่อยากแซ่บ
ใส่ก็แซ่บอยู่
ก็แซ่บอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวก็สิมาตำเนาะ เดี๋ยวพงเขาตายนะ
เจ้า เอาน้ำปั่นมากินก่อนสิละลายไป
น้ำปั่นใส่
น้ำปั่นมันบ่ให้ปั่นมันบ่มา เผื่อมันมาก่อน มันมาดอก มันมีหยังเลย หมูมันมาเลย
พี่น้อง กินนี่เจ้าไผโทรมา เฮาก็เลยขัดจังหวะก่อน
ก็บ่ได้ซื้ออะไรแห้งเนาะพึ่งเนาะ หน่อไม้ก็บ่ได้ถึงแทงเนาะ จับให้กูซิม
คือว่าหืน
เอามาล้างก็ได้ล้างเอาก่อน
มันใหม่
บอกเลย ค่อยว่าธรรมดา
น้องใหม่ยัง
หน่อไม้ดอง จับมาดีๆ
เขาเบื่อก็ได้เนาะ
หน่อไม้ถุงหน่อไม้สดซ้ำ
ไปหาหน่อยเดียวหนึ่งพี่น้องน้อยๆหนึ่ง
ธรรมดา อยู่ตรงนี้น้องใหม่สดบ่
เอาถุง
ชม
หน่อไม้สดมันอันทำ
แล้วแล้วพี่น้อง
ทำน้อยอยู่
มาพ่อแม่พี่น้อง สิมาอันนี้กะ
เนี่ยตองเห็นบ่เพิ่งอะจ้ะ
เห็นบ่
เอามือมันนะ
เอามือพี่น้อง บ่เห็นแน่ตอง
แซ่บ
คิดเห็นแล้วกินหัวได้แซ่บพี่น้อง เช้าเกตแล้วลงหลุมเลย
จะได้ขึ้นมา
ขี่จักรยานมา
มันเอาถีบในลงนะ
ยัง
เขียวถีบนะ ไปอันนั้นดีกว่าได้
เราถีบตัวนี้แบบปีนมาถึงเนาะ
ตีนมันมาถึง
ไก่เหรอ บ่เป็นตาเก่ง แล้วก็อันนี้จังหวะแล้วก็แททู
แล้วก็จริงใจวะ
น้ำร้านคือเขียวเขียว
เอ้ยน้องเอ้ยมือ
นี่ก็บัดนี่ มันเป็นคือหน่อไม้ดองเลยนะพี่น้อง
คือหน่อไม้เพียงขนาด
คือหน่อไม้สด
มึงเด้อแป๊บนึง
เต็มหม้อ
มีบวบด้วยจ้ะ
หมากบวบแล้วก็พางอื้อ นี่นะ
บวบเหี่ยวนะ
มาลูก
บางคนมาโทษกะ โอ้ย จะได้มัน
หมากบวบกับบวบเหี่ยว ก็ได้บวบ นี่ตอนนี้เฮาก็ค้างขึ้นไปแล้วพี่น้อง ก็เอาไม้ใส่คำถ่านก็เพื่อสิสุกก็บ่แม่นง่ายอีกแหละ เพื่อเฮาสิได้กินอีกแหละ มาเด้อ มาเด้อ มาหากินแกงหน่อไม้นำผู้สาวเด้อมื้อนี้เด้อ ใส่หมากบวบหมากเขือลงไป หมากบวบก็ยังอ่อนอยู่
แต่เหี่ยว
เหี่ยวแต่มันอ่อน บ่อ่อนกะ คะแนนมันได้ยินรสชาติบวบเนาะ มันน่ะ ตอนนี้เฮาก็สิเอามาละลาย อันนี้เฮาบ่เห็นหาอันตอง
คอยหาในตองเพิ่นพี่น้อง
เอามาละลายอันนี้ก่อน แล้วแบบน้ำมันคำตื่มหน่อยหนึ่งเนาะน่ะ
ละลายไปเลย
ละลายก็ได้ แต่มันแข็งแท้เนาะน่ะ
ออกย่อนสิ
จักแล้ว
โอ้ยจะเป็นทรมานพี่น้อง
เห็นแล้ว
ไปเด้อทุกคน
เห็นแนวตองปลาแดกแล้ว น้ำเผ็ดกับข้นๆเนาะน้ำมันก็เลยนะ
คอยว่าจ้างกันเนี่ย
บ่แล้วเพื่อหาตังเบิดเข้มกับนี่แหละ ใส่เป็นนัวเด้อกินทำบริถ่ายเริ่มถ่าย ใส่ผักกระแยงลงไปก่อน
พอดีว่ากะทิเหมือนกันนะ
แกงหน่อไม้ยามแรงใส่ผักคะแซ่บเนาะเอ้ย
ใส่มาหลายๆหนึ่งเพื่อนไอ้สว่างก็มี
มีสว่างกินเลย สองพันกับมี2,000ไปนะคนละพัน
เพื่อนไทย
เที่ยว
บ่แก่เหอะเอ้ย มามาพ่อแม่พี่น้องใครอยากมาเอาถ้วยใครอยากกินก็เอาถ้วยมาเด้อทุกคน แกงหน่อไม้ทงแต่มันหอมมันแซ่บอย่างหนึ่งผักกระแยง
เพียงพอ
หอมหอมเนี่ยเอ้ย
แม่จะคือเพียงอัน แผลอันเฮาเขียว
คือผักกระแยงเขียวนี่แหละ
แมว
ว้าว มาเด้อมาเด้อมากินแกงหน่อไม้เหมือนกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เผ็ดบ่
คอยมาทางนี้เด้อสิคอย
น้องนายบอกเก่ง
เอาให้แยงก็หอมๆนะ
มากระทินกะมากระทินกระเทือนผู้บ่าวเนาะพี่น้อง
อืม
บริอยากเข้ามือเส้นพยายามกินข้าวเปียกกินนี่ จำเป็นอะไรเส้น
คนอยากข้าวเศร้าเขาได้หนึ่ง
ข้าวเช้าอันนี้ค่ะ
พอแล้ว
ถ่ายเตรียมตามจีนยังเขาแห่
ถ้าไปตามกินง่ายบ่
เกือบเกือบสลบแล้วไหมนะ
หนึ่งชุกเลยค่ะ
ถ้าเขาลูกกันมากิน
เราหนึ่งก่อนบ่
บอก เราที่หนึ่งเราจะขึ้นไปหนึ่ง
แมวเขาแมว
แมว ผักบงหมักจะลำมัน
ตะกี้เอามากหมักใบ
ใบมันจะคมเนาะ เอาไปแค่
มะเขืออันนี้เวลามีถือผลขึ้นในแก่เนาะ แก่เฮีย
อยากบ่
เอาดีดอกผมกินทั้งนั้น
เราก็มาหมดละ
พวกบุหันได้ไหม
นั่นเลย
มามา
มาแล้วคือลุงเชียงรถลุงเบน
แซลมอน
จะลดลุงบนแล้วเนาะ
พอแซลมอนยังหมด
อืม
ไปโดนไปใช่ไหม
เดี๋ยวก็
จังข้าวตักเนาะ เขาตำดาบกันเนาะ
อันเห็นกระเจ้าคนไทยเขาเจ้าอันลงคลิปนะได้น้ำท่วมจากจังหวัดไหนอะไร แล้ว ยังพอว่ายน้ำได้จ้ะก็จะว่าแซลมอนน้ำจืด บ้าค่ะ
บอกกับพวกตายค่ะเนาะเป็นคนถ้าถูกว่า